อันนี้มันน่ากินมากเลยอะ ซึ่ง ราคาสามสิบเก้าบาท แพงมากอะ จะบอกให้ว่าแพงมากเลยอะ แล้วคือมันน่ากินไง มันมีสองรสนะ มันมีสองอัน เป็นองุ่นเขียวกับองุ่น องุ่นม่วง ฉันจะเอามาสองอัน แต่ดูราคาแล้วฉันจะเป็นลม อ่ะเดี๋ยวมันจะไปลองกิน กัน เผ็ด ไปกินอันนี้มาไง เผ็ดว่ะ แกะไม่ออก แกะไม่ออกอีกแล้วอ่ะ แกะไม่ออกแกะไม่ได้ โอ้ กลัวกูไม่ได้กินแล้ว อืม แกะไม่ออก ใครก็ได้ช่วยกูหน่อย เออ เผ็ด แกะไม่ออก เดี๋ยวกันไกลแป๊บ เดี๋ยวให้แม่แกะให้ก่อน กลับมาแล้ว ฮะ โอ้ยกิน อุ้ยน่ากินเลย คือน้องจะเป็น เยลลี่ข้างใน เดี๋ยวอย่ามาแกงหน้าตาดีนิดอาจจะไม่อร่อย เหมือนองุ่นเลย เหมือนองุ่นถ้าเป็นน้ำตาลพวก ถ้าเป็นเยลลี่อะ หอมองุ่นมาก เราไปหาตังค์กันแล้วนะ ซื้อที่เซเว่นเท่านั้น แต่จะบอกว่า ถ้าสมัย นานๆซื้อกินหน่อยสามสิบเก้าบาท แพงมาก